สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้สวนขวัญหวานของเรามีไม้มาแบ่งปันในราคา 100 บาทนะคะ 100 บาททุกกระถาง แต่ จะมีต้นไฮไลท์อยู่ 3 ต้นนะคะ อยากฝากพี่ป้าน้าอาดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าต้นไฮไลท์จะอยู่ ช่วง พอดีนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เบอร์โทร 062-416-3997 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย หรือใครไม่มีไลน์ก็โทรมาสอบถามจับจองกันได้นะคะ มาค่ะ มาตัวที่ 1 กันเลย ก็จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ ฟอร์มกอเลย ส่วนมากก็จะมีกระถางหนึ่งก็ 3 ต้นขึ้นไปนะคะ ใครที่ไม่ทันรอบก่อนๆก็ มาจับจองกันได้นะคะ กระถางละ 100 บาทค่ะ มีมาแบ่งทั้งหมดวันนี้ประมาณ 10 กระถางนะคะ เพชรพันล้าน ค่ะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น ลูกไม้แบล็คเพร์ลผสมเพชรสุวรรณโชตินะคะ มีมาแบ่งทั้งหมดวันนี้ 8 กระถางนะคะ ต้นที่ 1 ค่ะ ชอบต้นไหนแคปรูปทักแชททักไลน์หรือโทรมาจับจองได้เลยนะคะ ต้นที่ 2 ต้นที่ 3 สวยๆเลยค่ะ ต้นที่ 3 ต้นที่ 4 ใครไม่ทันรอบก่อนๆนะคะ รอบนี้มีมาแบ่งปัน 8 กระถางนะคะ กระถางที่ 5 ค่ะ กระถางที่ 6 สวยๆเลยค่ะ กระถางที่ 7 กระถางละ 100 บาทนะคะ กระถางที่ 8 สวยๆเลย วันนี้จะมาสีโทนประมาณนี้นะคะ ต้นต่อไปเป็น นางฟ้าจำแลงนะคะ 100 บาทเหมือนกันค่ะ นางฟ้าจำแลง มีมาแบ่งปัน 2 ต้นนะคะ ตัวต่อไปเป็นปิ่นรัตนะคะ ปิ่นรัตจะคล้ายๆกับพันดาวค่ะ กระถางละ 100 บาทเหมือนกัน มีมาแบ่ง 2 กระถางนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ตัวต่อไปเป็นหนุมาน จองถนนค่ะ หนุมานจองถนน มีมาแบ่ง3ต้นนะคะวันนี้ ส่วนหนุมานออกศึกมี1ต้นค่ะ ต้นละ100บาทเหมือนกันเลย ตัวต่อไปเป็นบ่อเงินค่ะบ่อเงิน ต้นละ100บาทเหมือนกันบ่อเงินค่ะ ตัวต่อไปเป็นพญานาคราชค่ะพญานาคราชเป็นบอนกาบนะคะ พญานาคราชเป็นบอนกาบค่ะ ตัวต่อไปเป็นเพชรราชาลุ้นด่างนะคะเพชรราชาลุ้นด่าง เพชรราชาลุ้นด่างก็100บาทเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปเป็นริมขอบฟ้านะคะริมขอบฟ้าลุ้นด่างก็100บาทเหมือนกันค่ะริมขอบฟ้าลุ้นด่าง ตัวต่อไปเป็นสีปราดนะคะสีปราด หน้าเริ่มกัดสีแล้วนะคะ100บาทเหมือนกันค่ะสีปราด ตัวต่อไปเป็นไก่ราชาวดีนะคะไก่ราชาวดีวันนี้มีมาแบ่งปัน2ต้นนะคะไก่ราชาวดี ก็100บาทเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปเป็นหลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หาก็100บาทเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปเป็นเกาะเกร็ดลุ้นด่างเหมือนกันนะคะเกาะเกร็ดลุ้นด่างก็100บาทมีมาแบ่งปัน1ต้นนะคะ ตัวต่อไปเป็นขุนสันค่ะขุนสันไซส์นี้นะคะ100บาทเหมือนกันมีมาแบ่งปัน2กระถางนะคะวันนี้ ตัวต่อไปขุนแผนนะคะขุนแผนไซส์ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้ก็100บาทเหมือนกันก็จะมีค้าๆกันไปนะคะ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะใคร เหมือนเดิมค่ะใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนนะคะ รีบโทรมาจับจองได้เลยขุนแผนค่ะมีมาแบ่ง4ต้น ต่อไปนางไหมค่ะนางไหมไซส์ประมาณนี้นะคะไซส์ประมาณนี้ก็100บาทเหมือนกันค่ะนางไหม ตัวต่อไปเป็นหนุมานอมพระพานะคะอมพระพา มีมาแบ่ง2ต้นนะคะหนุมานอมพระพาค่ะ ตัวต่อไปเป็นหนุมานเข้าเฝ้าค่ะหนุมานเข้าเฝ้าก็มีมาแบ่ง2กระถางเหมือนกันนะคะ หนุมานเข้าเฝ้า ตัวต่อไปเป็นสุโขทัยค่ะ สุโขทัยก็100 บาทเหมือนกันค่ะ สุโขทัยไซส์ประมาณนี้นะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปเป็นลูกไม้เจ้าสัวหน้าแดงนะคะ ลูกไม้เจ้าสัวหน้าแดงมีมาแบ่ง2ต้นค่ะ ลูกไม้เจ้าสัว นะคะ ตัวต่อไปเป็นหงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณหน้าเริ่มกัดสีแล้วนะคะ หงสุวรรณไซส์นี้ค่ะ100 บาทเหมือนกันค่ะ หงสุวรรณ ประมาณนี้นะคะ หงสุวรรณ ตัวต่อไปเป็นไกรทองประเสริฐค่ะ ไกรทองประเสริฐหน้าเริ่มกัดสีแล้วเหมือนกันนะคะ ไกรทองประเสริฐ100 บาทเหมือนกันค่ะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ไกรทองค่ะ ตัวต่อไปเป็นจังหวัดลำพูนค่ะ จังหวัดลำพูนไซส์นี้นะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ จังหวัดลำพูน มีมาแบ่ง4ต้นนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะ ตัวต่อไปเป็นปีกกินรีนะคะ ปีกกินรีไซส์ประมาณนี้นะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ ปีกกินรี ปีกกินรีนะคะ ตัวต่อไปเป็น ลูกไม้ปลายน้ำนะคะ เขาชื่อลูกไม้ปลายน้ำ ต้นไหนถ้ามีต้นแม่เดี๋ยวปูจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ต้นนี้ต้นแม่เขาสวยมากเลยค่ะ ใบแข็งมาก มีมาแบ่ง4กระถางนะคะ ตัวต่อไปเป็นบอนโบราณนะคะ บอนโบราณใบเขาจะแข็งมากเลย บอนโบราณมีมาแบ่ง2กระถางนะคะ บอนโบราณ ตัวต่อไปเป็นบอนเก่าค่ะ เหลืออยู่1กระถาง บอนเก่านะคะ เขามีชื่อค่ะ แต่ว่า ปูจำไม่ได้ ใบเขาสวยนะคะ มีมาแบ่ง1กระถางค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้มาเป็นฟอร์มกอเลยค่ะ น่าจะเป็นคล้ายกันอยู่นะเนี่ย บอน โบราณก็น่าจะได้อยู่เนาะ มีประมาณ 3-4 ต้นในกระถางนะคะ 3-4 ต้นในกระถางเขาอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ น่าจะมีหัวค่ะ น่าจะมีหัว ให้ที่ราคา250นะคะ ต้นนี้250 บาทค่ะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ตัวต่อไป ลูกไม้นะคะ เขามีลูกหนึ่ง ติดด่างมาแล้วนะคะเนี่ย ติดด่างมาแล้ว เขาเคยมีดอกนะคะ แต่ปูตัดออกดอกเขา ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีหัวหรือเปล่านะคะ แต่เขามีลูกหนึ่งค่ะ ลูกเขาเริ่มติดด่างมาแล้วนะคะ กระถาง5 นิ้วเหมือนกันค่ะ ปูให้ที่300 บาทนะคะ น่าจะเป็นลูกไม้เก่า300 บาทนะคะ กระถางนี้ มาตัวไฮไลท์ของคลิปนี้ค่ะ สวยมาก สวยกว่าคลิปที่แล้ว ต้นใหญ่มากเลยนะคะ สีชมพูสวยมากเลย ปูไม่แน่ใจว่าเขามีหัวไหมนะคะ ปูซื้อมาในนามลูกไม้จากสวนประทีป ปูก็เลยเรียกเขาว่าลูกไม้ประทีปนะคะ ต้นใหญ่มาก กระถาง5 นิ้ว ปูให้ที่350 บาทค่ะ350 บาท ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลย ดูใบเขาค่ะ ที่ใบใหม่ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากพี่ป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ